สวัสดีค่ะพบกับแม่ค้าสายคมค่ะเจอกันค่ะกับช่วงบ่ายแก่ๆนะคะวันนี้ก็วัน เอ่อวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะแม่ค้ามาเจอกันประมาณสามโมงเนาะสามโมงกว่าๆนะคะ อ่าแม่ค้ามีมีชุดใหม่นะคะมาให้พี่ๆได้ชมค่ะชุดนี้ก็เป็นชุดใหม่ล่าสุดนะคะก็ช่างเขาก็จะทำทุกวันนะคะก็วันละสิบเล่มเนาะ ทำให้แม่ค้าลงคลิปนะคะแต่ละวันนะคะก็จะเป็นชุดใหม่ไปเรื่อยๆนะคะหน้าตาของเขาแบบของเขาก็จะไม่ซ้ำกันนะคะแต่ละชุดแต่ละเล่มเขาก็มีอย่างละเล่มเนาะ เมื่อวานแม่ค้าลงมีดมีดลาบไปนะคะมีดลาบไปแล้วก็วันนี้จะเป็นมีดปลายแหลมแล้วก็เป็นทรง เหน็บบ้างนะคะมีมาทั้งหมดสิบเอ็ดเล่มค่ะชุดนี้นะคะทำมาจากเหล็กรางรถไฟทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มไล่น้ำหนักนะคะน้ำหนักเบาไปหาน้ำหนักที่เยอะสุดนะคะก็จะมีเล่มสั้นเล่มยาวเนาะคละๆกันไปนะคะเดี๋ยวมาดูเล่มแรกค่ะเล่มแรกก็จะเป็นเล่มที่สั้นสุดในชุดนะคะ เขาจะเป็นทรงเหน็บเหนือค่ะเล่มนี้นะคะเป็นทรงเหน็บเหนือหลังตรงค่ะเล่มนี้น่ารักมากเลยนะคะเป็นเล่มที่สั้นสุดค่ะกว้าง สองจุดสอง ยาว สิบ นิ้วสันโคน แปด มิลค่ะสันใหญ่มากแม่ค้าเน้นสันนะคะมีดของแม่ค้าแต่ละเล่มเนาะจะไว้สันใหญ่นะคะเพื่อให้พี่ๆได้ ใช้งานได้แบบ สำหรับบางท่านก็นำไปฟันไม้นะคะบางท่านก็ทำเข้าครัวเนาะถ้าสันใหญ่ๆก็จะมีความแข็งแรงมากกว่าสันบางนะคะแม่ค้าจะเน้นสันใหญ่ไว้ก่อนเนาะ เล่มนี้เป็นเล่มที่เล็กสุดนะคะสิบนิ้วค่ะสันแปดมิลเลยนะคะเล่มนี้น้ำหนักห้าร้อยกรัมค่ะด้ามจับของเขาเป็นด้ามไม้ประดู่หกนิ้วคอสแตนเลสนะคะ เล่มสั้นสุดเล่มนี้มีเล่มเดียว เป็นเหน็บหลังตรงนะคะเป็นทรงออกเหน็บเหนือเนาะท้องหย่อนหน่อยๆนะคะหลังตรงค่ะเล่มนี้สวยมาก เล่มที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเหน็บเล่มที่สอง เหน็บเล่มที่สองค่ะหลังโก่งนิดๆนะคะกว้าง สองจุดหนึ่ง ยาว สิบจุดห้า สันโคนแปดมิลค่ะสันโคนนะคะแปดมิลไล่ปลายเนาะน้ำหนักห้าร้อยกรัมนะคะด้ามจับของเขาเนี่ยหกนิ้ว คอสแตนเลสนะคะเท่ากันค่ะเพราะว่าเขาเป็นเล่มกลางๆนะคะเล่มไม่ใหญ่มากนะคะด้ามของเขาจะเป็นด้ามหกนิ้วคอสแตนเลสเนาะ คมกริบเลยค่ะเล่มนี้ก็สวยนะคะเป็นทรงเหน็บออกเหน็บเหนือนะคะต่อไปเล่มสามเล่มสามจะเป็นเหน็บเหนือหลังตรงแบบนี้ค่ะกว้าง สองจุดหนึ่ง ยาว สิบจุดสอง ยาว สิบจุดสอง สันโคนเนี่ย แปดจุดห้า มิลเลยค่ะสันใหญ่มากน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ชุดนี้สวยนะคะ ก็เป็นทรงเหน็บที่เล่มไม่ใหญ่มากเนาะเล่มแบบสิบนิ้วสิบนิ้วนิดๆนะคะ เล่มกระทัดรัดสำหรับท่านไหนที่แบบไม่ชอบเล่มใหญ่มากนะคะ ไว้พกติดตัวใส่กระเป๋าเนาะเวลาเราเข้าสวนนะคะ เล่มหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่เขาจะเป็นทรงเหน็บอ่ะโอเคค่ะ เล่มนี้ค่ะ เล่มที่สี่เป็นเหน็บนะคะ ที่หลังโก่งๆนะคะ เล่มนี้หลังของเขาจะโก่งๆแล้วก็ท้องเขาหย่อนๆนิดนึงค่ะ กว้าง สองจุดสอง ยาว สิบจุดหก สันโคนแปดมิลน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัมค่ะ แต่ละชุดนะคะเขาจะมี แต่ละเล่มเนาะเขาจะสเปคของเขาเขาจะ ไม่เท่ากันนะคะ ก็จะมีนะคะเขาจะแต่ละชุดนะคะเขาจะมีอย่างละเล่มเนาะเขาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ บางท่านบอกว่าอยากได้เล่มนี้ มีอีกไหมบางทีเขาก็อาจจะมีแค่เล่มเดียวนะคะ บางทีช่างเขาก็จะทำทรงใหม่แบบใหม่ สเปคคล้ายๆกันค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกเล่มแบบอยากได้เล่มหนึ่งอย่างเงี้ย แต่เล่มหนึ่งเขามีแค่เล่มเดียวเนาะเขาก็เขาก็จะไม่ได้มีแบบสต็อกแบบหน้าตาเหมือนกันหลายๆเล่มนะคะเขามีอย่างละเล่มเนาะแต่ละชุดนะคะ เล่มหนึ่งถึงเล่มสี่เป็นทรงเหน็บเนาะ ต่อไปเล่มที่ห้าเล่มห้าเล่มหกเขาจะเป็นปลายแหลมค่ะ เป็นปลายแหลมแบบนี้นะคะ เป็นคล้ายๆกับทรงออกมีดซุยมีดควานช้างเนาะกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ยาว สิบสองจุดห้า สันโคนแปดมิลค่ะ สันโคนแปดมิลด้ามจับหกนิ้วคอสแตนเลสเนาะ ยาวๆแบบนี้ก็ฟันไม้ได้นะคะ ฟันไม้ทุกเล่มเนี่ย ช่างเขา test ฟันไม้เนื้อแข็งให้ทุกเล่มอยู่แล้วนะคะ ก็มั่นใจเนาะว่าเราเวลาเราเป็น ใช้ในป่าในสวนนะคะ คมของเราก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าช่างเขาเช็คก่อน ก่อนให้แม่ค้าลงคลิปทุกทุกวันอยู่แล้วเนาะ เล่มเล่มหนึ่งถึงเล่มหกนะคะ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบกรัมแม่ค้าให้ราคาเล่มละหกร้อยห้าสิบบาท พร้อมฝักพร้อมส่งค่ะ ต่อไปเล่มนี้นะคะปลายแหลมเล่มสั้นเนาะเขามีมาสองเล่มคือเล่มห้ากับเล่มหกนะคะ กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ยาว สิบสองจุดเจ็ด สันโคนเจ็ดมีน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัม ปลายแหลมเล่มสั้นแบบนี้มีแค่เล่มห้ากับเล่มหกนะคะ เขาก็เล่มสั้นเนาะแล้วก็เขาจะมีเล่มยาวอีกสองเล่ม หนึ่งถึงหกค่ะแม่ค้าให้ราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ พร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งค่ะ แดดก็เริ่มส่องแล้วนะคะ เนี่ยตอนนี้ประมาณเกือบกี่โมงเกือบเกือบสี่โมงแล้วมั้งเนี่ย นั่งมุมไหนก็มีแต่แดดนะคะ หนึ่งถึงหกอ่ะ ขยับก่อน หนึ่งถึงหกพันไป เจ็ดแปดเก้าเขาก็จะเป็นทรงเหน็บนะคะเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้า เป็นทรงเหน็บที่น้ำหนักเยอะขึ้นมาอีกนิดค่ะอีกนิดนึงค่ะ เล่มนี้นะ กว้าง สองจุดสอง ยาว สิบเอ็ด นิ้ว สันโคน แปด มิลค่ะ เป็นเหน็บที่หลังโก่งๆท้องอ้วนๆนิดนึงนะคะ เล่มนี้ก็ฟันไม้ดีค่ะ น้ำหนักเล่มนี้หกร้อยกรัมนะคะด้ามจับเท่ากันหกนิ้วคอสแตนเลสค่ะ น้ำหนักหกร้อยกรัมไหมคะให้ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะเขาจะเป็นเล่มที่เจ็ดแปดเก้าเนาะที่น้ำหนักของเขาหกร้อยกรัมนะคะ น้ำหนักประมาณนี้พอดีเลยเนาะไม่หนักไม่เบาค่ะสำหรับบางท่าน นำไปฟันไม้เข้าป่านะคะก็ถ้าน้ำหนักเบาไปเนาะเราก็จะฟันไม้ได้ไม่ไม่ดีนะคะสำหรับน้ำหนักสี่ร้อยบางบางคนเอามีดเล่มเล็กนะคะไปฟันไม้อย่างนี้เนาะน้ำหนักสี่ร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยแบบนี้ค่ะแต่ถ้าจะให้ดีไหมคะว่าต้องหกร้อย เจ็ดร้อยขึ้นเนาะเวลาเราฟันไม้เนี่ย เขาจะทิ้งน้ำหนักได้ดีนะคะ ต่อไปเล่มที่แปดเล่มนี้ค่ะ เหน็บหลังตรงเล่มที่แปดกว้าง สองจุดสอง ยาว สิบเอ็ดจุดสอง สันโคน แปดจุดห้า มิลค่ะ สันใหญ่นะคะสัน แปดจุดห้า มิลเล่มนี้น้ำหนักหกร้อยกรัมเนาะเล่มเจ็ดแปดเก้าเขาเป็นทรงเหน็บเหนือนะคะที่น้ำหนักหกร้อยกรัมค่ะไม่คะราคาเล่มละเจ็ดร้อยบาทนะคะ คมกริบทุกเล่มค่ะ เล่มนี้นะคะต่อไปเล่มเก้าเหน็บเล่มจุดหนึ่งสันโคนแปดมิลน้ำหนักหกร้อยกรัมเล่มเจ็ดแปดเก้าน้ำหนักหกร้อยกรัมแม่ค้าให้ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ หนึ่งถึงหกค่ะเล่มละหกร้อยห้าสิบบาทเนาะเจ็ดแปดเก้าเล่มละ เจ็ดร้อยบาทค่ะต่อไปเล่มสิบเล่มสิบเอ็ด เล่มสิบกับเล่มสิบเอ็ดเขาจะเป็นปลายแหลมเนาะปลายแหลมที่เล่มยาวนะคะแล้วก็น้ำหนักเยอะค่ะเล่มนี้นะคะเล่มที่สิบค่ะปลายแหลมเล่มที่สิบกว้างสองนิ้วยาว สิบสามจุดหนึ่ง สันโคนใหญ่ค่ะสันโคนเก้ามิลนะคะสันโคนเก้ามิลน้ำหนักของเขาเจ็ดร้อยกรัมค่ะ เจ็ดร้อยกรัมด้ามจับแปดนิ้วเจ็ดหรือแปดนิ้วด้ามจับของเขานะคะเป็นอ่าถ้าเล่มใหญ่แบบนี้ด้ามจับของเขาปลอกคอเขาจะเป็นปลอกคอเหล็กเนาะ เล่มนี้ค่ะยาว สิบสามจุดหนึ่ง นะคะน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมไหมคะราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะสำหรับปลายแหลมเนาะปลายแหลมเล่มใหญ่เล่มยาวนะคะ เป็นทรงออกมีดซุยๆนะเป็นทรงมีดซุยมีดควันช้างนะคะต่อไปเล่มสุดท้ายเล่มที่สิบเอ็ดเล่มนี้ค่ะยาวสิบสี่นิ้ว กว้าง สองจุดหนึ่ง สันโคนเจ็ดมิลค่ะน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมเนาะด้ามจับก็ เจ็ดถึงแปด นิ้วนะคะคอเหล็กค่ะ เล่มยาวเขาจะมีเล่มสิบกับเล่มสิบเอ็ดนะคะไม่ค้ายราคาเล่มละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ทุกเล่มเทสฟันไม้ให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ มีฝัก พี วี ซี แถมให้นะคะจะส่งให้ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับร้านแม่ค้านะคะถ้าพี่ๆสนใจชุด มีดเหน็บมีดฟันไม้ชุดนี้นะคะเหล็กรางรถไฟมีทั้งหมดสิบเอ็ดเล่มก็ ทักมาค่ะที่เบอร์ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สองนะคะแอดไลน์เบอร์นี้เนาะเพิ่มเพื่อนขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีในไลน์ได้นะคะวันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ